เมื่อพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตได้แสดงธรรมสั่งสอน เริ่มตั้งแต่การให้ทานการรักษาศีลตลอดถึงการภาวนาว่ามีอานิสงส์มากแต่การที่ผู้ให้ทานรักษาศีลไหว้พระฟังธรรมกระทำเจริญกรรมฐานภาวนาที่ไม่ได้อานิสงส์ผลมากนั้นเพราะพวกเรายังมีความเห็นผิดมีความนับถือและเชื่อถือผิดทางธรรมที่พระพุทธองค์นำพาสาวกประพฤติปฏิบัติมา ตัวอย่างเช่นชาวบ้านเรายังบวงสรวงนับถือบูชาหอทดาอารักษ์พูดผีปีศาจพระภูมิเจ้าที่ผีสางนางไม้เคารพนับถือเอามาเป็นที่พึ่งตามความเข้าใจผิดของพวกเราโดยเข้าใจว่าของเหล่านั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์ดลบันดาลคุ้มครองปกป้องรักษาและป้องกันพยานอันตรายได้จริง มีการฆ่าสัตว์สองเท้าสี่เท้ามีวัวควายหมูเป็ดไก่ตลอดจนถึงเหล้าสุรายาดองของมึนเมาเอามาทำพิธีเซ่นสรวงบวงสรวงเทวดาปีศาจวิญญาณภูตผีพระภูมิเจ้าที่เทวาอารักษ์เขาเหล่านั้นจะได้เสวยเครื่องสังเวยที่เอามาทำการเซ่นสรวงหรือไม่ไม่มีใครเห็นเห็นแต่พวกเจ้าเองนั่นแหละอิ่มเมามึนเมาครึกครื้นกันทั้งหมู่บ้านแล้วสิ่งเหล่านั้นก็จะมาช่วยอะไรเราไม่ได้มีแต่จะมาก่อกวนก่อกินกับพวกเราร่ำไปรอบปีหนึ่งๆก็ต้องเสียวัวเสียควายหมูเป็ดไก่ให้มันทุกๆปีพวกเรามีความเชื่อถือผิดๆเพราะความเห็นผิดนี้แลไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าที่พาสาวกอุบาสกอุบาสิกาประพฤติปฏิบัติมาการไหว้พระภาวนารักษาศีลให้ทานการทำบุญกุศลจึงไม่มีผลอานิสงส์มากให้พากันเลิกละความเชื่อและนับถือผิดมาตั้งแต่นั้นเสียตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอย่าได้เกี่ยวข้องกับมันอีกอย่างเด็ดขาด